กดอัดไม่ไป
นั่งอยู่ซื่อๆอยู่นี่
เออ
เห็นโคกระบือสองตัวด้วย
พวกกระบือนี่อย่างว่าพวกควายอ่ะ
เทศหลังโคตรเท่มาหนากล้อง
เฮ้ยบังฮะโทรศัพท์เกือบตก
นึก ตัวเขตหลังดิบ่เบิ่งหน้ากล้อง เจ้าบ่ายนี่
ต้องตามคนสื่อเอาติไปสื่อให้
จำไม่ได้แล้วจำได้แต่ตอนซ่อมนี่แหละ
แต่บ่
ซ่อมล่าสุดนี่หมดไปพันเจ็ดร้อยบาท
จักบาท เอาโทรศัพท์ลุงเปรมเคยพังเหรอ
ตั้งก็ตกเพื่อนดู
ผมตกจน
ของผมนี่ของแท้เลย
มีฟิล์มบ่
น้องของผมนี่ของแท้เลยตกแบบโอ้ตกแบบหลายก็ลุงเปรม
มาหาตก
แม่เครื่องของผมนี่ผมเอาเครื่องเขามันยังเล่นได้
เนาะ ลุงเปรมต้องซื้อเกตมาใส่มันจังตกแล้วมันยังบ่พัง
ผมเอาเครื่องเขามันยังเล่นได้เลย
เนาะผมดึก
อืม
เรื่องของคนเลย
ผมดึก ผมดึกขึ้นเสาโกตกมาผมหาบ่ได้อื้อหือเมื่อกี้เลยหมาดๆเลย
เอาจักสามนาทีกับพ่อเอาหลาย
เพิ่งหนึ่งนาทีเอง
ปุ้งปุ้ยจ้าจ้า
ปูยาโยอะไรกันปูยาโยปูยาโยอะไรกันปูยาโยปูยาโย
หัวพ่อเฮ็ดร้อนน่ะนะหัว
ปูยาโย
เฮ็ดร้อนมัน
ปูยาโย
ปั้นนี่มันชอบกรีดเว้ยมันเป็นกระเทยอยู่วะ
ปูยาโย
เฮ้ย
โอ้ยดิล้น
น้องไม่ได้ทำเลย
ปูยาโย
บัวมาดูสิ
นั่นนั่นนั่น
ไปบ่เป็นเรื่องสายน้ำศักดิ์สิทธิ์ผมไปแล้ว
ทำไมแสงมันหน่อยใช่ไหม เพิ่มแสงก่อน
อยู่ไหนสายน้ำศักดิ์สิทธิ์
เออมันเอา
ลุงเปรมโทรศัพท์ลุงเปรมแสงหน่อยมากเลย
เออบ่เป็นหยัง
นี่ผมเพิ่มให้แล้ว
อืม
หัวแตก
ขีบตกนี่เออนั่งอยู่ซื่อ
นี่เห็นไหม ทำอย่างนี้เราก็เหงื่อออกแล้ว เราก็อาบน้ำได้ตอนเย็น
หนาว
นี่หนาว
ห่อน
ปุ้ยปุ้ย
ร่างกายกำลัง ร่างกายกำลังเผาผลาญตัวเองจนเจ้าของใหม่ตาย
อืม
เออบัดผม
เหยียบ
เราต้อง
หนาวผมจะเอาตัวไปจีกับไฟ
อืมบาดแมงก็ว่าเห็ด
เมื่อกันก็เอาไปจีกับไฟฟ้า
โอ้ยสูงหาฟอง
ทำแบบนี้ทุกเมื่อเพราะหนาว กินไงทิ้งอ่ะ
โอ้ลุงเปรมทำไมเห็นหน้าลุงเปรมชัดเลย
ฮะ
ทำไมเห็นหน้าลุงเปรมชัดเลย ซูมไปคูณสี่ภาพเบลอๆเลย
ชั่วโมงอะ หน้ารู้ๆอ่ะ
ใช่ภาพเบลอมาก
มามามาเออเอ้ย บ้าแล้วเนี่ยคุณเหยียบหินตาย
คุณน้ำติดคอตาย
พาเด็กน้อยไล่ประโยชน์บ่
กองเชียร์เต็มเลย
อ้ายบักฮะ
อ๋อเป็นไง พอยัง
พอแล้ว.